กินเต็มไปสิจ้า ดอกนี้ โอ้โห super mega มา 10,230 บาท
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม
เสียหายก็กราบสวัสดีพวกทุกคนกันด้วยนะคะพบกันอีกแล้วกับเจสมายสายปั่นวันนี้เจก็อยู่กับ BetFlixOne ของเราเจ้าเก่าเจ้าประจำที่เจเลือกเล่นเนาะ วันนี้ก็จะมาเล่นเกมสล็อตค่าย PG เหมือนเดิมนะทุกคนสำหรับใครกำลังมองหาเกมสล็อตเล่นง่ายจ่ายจริง มีบริการพรีเมียมตลอด 24 ชั่วโมง เล่นง่ายจ่ายจริงที่นี่ที่เดียว BetFlixOne เนาะวันนี้ก็จะมาเล่นเกม Monkey King นะคะราชา ลิงในตำนานนะคะหอบทุนมา 1,000 นะขออนุญาตกด bet 100 เอากดหมายเลขฟรีเกมเข้านะ อะไรจะปังปุริเย่ขนาดนี้นะทุกคนโอ้โห รู้งี้หอบมาแค่100เลยดีกว่าไหมเนี่ย นี่แหละทุกคนที่เจ้เลือกเล่นค่ายนี้มานานคือโบนัสเขาแจกง่ายแจกเร็วแจกจริงแจกหนักด้วยนะมาลุ้นกันนะทุกคนคลิปนี้สงสัยจะมาเร็วเคมเร็วนะทุกคนโบนัสแจกเร็วมากกดไปไม้เดียวไม้แรกคือฟรีเกมเข้านะ อะไรมันจะปังขนาดนี้แล้วกด bet 100ด้วยนะปกติอ่ะเจ๊จะเป็นคนชอบเสี่ยงอยู่แล้วนะทุกคนปกติ หอบทุนมา 1,000 เจ๊จะไม่กด bet 100ไงเจ๊จะกดประมาณ bet 50 30นะ โอ้โหรอบนี้สงสัยดวงกำลังมานะทุกคนมา ดอกนี้เท่าไหร่ ปังไม่ไหวนะตอนนี้ก็บวกมาเกือบ 3,000 แล้วนะโอ้โหดอกนี้ 1,200 ปังมากโอ้โห ปังไม่ไหวจริงนะ 1,900 ก็มานะ ตอนนี้ตัวคูณอยู่ที่คูณ 6 นะอะไรจะปังบุริเย่ขนาดนี้นะทุกคน100กดไปแค่100นะโอ้ นี่แหละทุกคน ใครนะทุกคนกำลังมองหาเลยนะห้ามพลาดนะ BetFlixOne ที่นี้ที่เดียวดอกนี้ 7,840 รู้เลี่ยงมีเลี้ยงมีเกี๊ยวโอ้โหอะไหลต่อ สุดจัดประหลัดบอกโอ้โห มาดิดอกนี้ super mega มา 10,000 โอ้โหอะไรมันจะปังอลังการงานสร้างขนาดนี้นะ โอ้โห ปิด job ไม้สุดท้ายนะทุกคน ปังมากโอ้โห100นะ100เรียกมาเป็นหมื่นนะกำลังแจกนะช่วงนี้โอเคครับผมบวกมาเท่าไหร่เนี่ยทุนเรา 1,000 เนาะบวกมา 15,690 บาทเลยทีเดียวนะทุกคนปังปุริเย่แค่ไหนดูเอาเองเด้อโอเคสำหรับวันนี้เจ๊ขอตัวลาเอ้ยโอ้ยพูดผิดพูดถูกโอ้ยดีใจขอตัวลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือ EP หน้านะคะสำหรับวันนี้เจ๊ขอตัวลาไปก่อนเนาะบ๊ายบายสวัสดีจ้า